ลัคนาราศีกรกฎ ดาวการงานอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ มีมาตรฐานเป็นราชาโชคและประทำให้คุณมีศักยภาพสูง หยิบจับอะไรก็ทำสำเร็จไปหมด แต่ดาวศุกร์ย้ายมาเล็งลัคนา มีมาตรฐานเป็นพินทุบาท แถมยังกุมดาวเสาร์อีกด้วย แปลว่าโดนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ทำให้ทำงานดีแค่ไหน แต่จะยังไม่มีคนเห็น แถมต้องระวังการโดนใส่ร้ายป้ายสีด้วย ช่วงนี้ผู้ใหญ่หรือผู้อุปถัมภ์อาจจะหันหลังให้ ทำอะไรจึงต้องระวังมากๆ เพราะไม่มีใครคอยคุ้มครองแต่เมื่อดาวศุกร์ย้ายออกในช่วงปลายเดือน สุดท้ายคุณจะได้รับความยุติธรรม ผู้ใหญ่จะกลับมาเห็นคุณค่าที่เคยสร้างผลงานไว้ จะได้รับการยอมรับค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงิน ประจำเดือนมกราคมปี 2566 ของชาวลัคนาราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะสามารถทักเข้ามาถามรายละเอียดค่าครูการดูดวงส่วนตัวได้นะคะที่ LINE ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ท่านใดสนใจจะดูดวงความรักทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ คุณสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าเกิดว่าทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกัน แต่ถ้าเกิดไม่ทราบก็ดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าทราบทั้งสองอย่างดูสองคลิปประกอบกันแล้วมันย้อนแย้ง ตรงนี้ก็คงต้องให้ใช้วิจารณญาณนะคะ หรือไม่ก็มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เรามาเริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ชาวกรกฎลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ค่ะ ดาวการงานคือดาวพระอังคาร ดาวการเงินคือดาวพระอาทิตย์ เดือนนี้เนี่ยมีดาวพระเสาร์กับดาวพระศุกร์เข้ามาเล็งลัคนาของคุณนะ ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูกัน แล้วก็เป็นดาวที่เรียกว่าคู่เสี้ยนศัตรูด้วย เมื่อเข้ามาเล็งลัคนาของคุณเนี่ยแปลว่าคุณเนี่ยจะโดนเต็มๆเลย เดือนนี้จะเป็นชาวกรกฎกับชาวมังกรนะคะ ที่โดนดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เล่นงานอยู่นะ ช่วงเวลานี้เนี่ยทำอะไรเนี่ยจะต้องระมัดระวังดีๆ มีโอกาสทำงานผิดพลาดได้ หรือบางทีไม่ได้ทำงานผิดพลาด แต่ก็โดนใส่ร้ายป้ายสี หรือบางทีโดนหางเลขไปด้วย เราไปอยู่ผิดที่ผิดทาง มันมีคนที่ทำผิด เราอาจจะไม่ได้ทำผิดกับเขา แต่ไปอยู่ในหมู่มวลกับเขา บางทีก็โดนไปด้วย ต้องระมัดระวังดีๆนะคะ ต้องใช้สติเยอะเลยในการที่จะดำเนินชีวิตในช่วงเวลานี้ แต่ศักยภาพในการทำงานของคุณสูงส่งอยู่แล้ว เพราะว่าดาวการงานอยู่ในภพแห่งความสำเร็จ มีมาตรฐานเป็นราชาโชคด้วย แต่ก็มีมาตรฐานเป็นประซึ่งแปลว่าอ่อนแรง และยังเดินถอยหลังอีก ดังนั้นความเป็นราชาโชคจะไม่ได้โดดเด่นเต็มที่นัก มันถูกตัดทอนไปนะคะทำให้คุณอาจจะมีความเหนื่อยทดท้อหมดกำลังใจได้ง่ายๆ บางทีโดนใส่ร้ายป้ายสีแล้วเราไม่สู้ ตรงนี้ก็จะทำให้เราอาจจะหมดแรงแล้วก็ผิดหวังค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะคะ อาจจะต้องคอยสู้แต่ก็ต้องสู้ให้ถูกวิธีด้วย ช่วงเวลานี้เนี่ยไปพูดอะไรกับนายเนี่ย ดาวเจ้านายยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่ แต่มันมีอะไรมาบดบังก็คือพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนี่แหละทำให้เจ้านายยังไม่ค่อยมองเห็นความดีของคุณเท่าไหร่ หรือบางทีมีใครเข้าไปเป่าหูเจ้านายทำให้มองคุณไม่ดี ช่วงเวลานี้ต้องอยู่เงียบๆแล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำงานของคุณไป การสู้ในที่นี้ไม่ใช่ให้คุณไปปะฉะดะกับใครนะคะ แต่เป็นการสู้ลุยกับงาน สู้ในการที่จะแสดงฝีมือการทำงานของคุณออกมา เอาเวลาไปลงอยู่กับงาน อย่าเอาเวลาไปนั่งคิดทดท้อใจว่าโดนใส่ร้าย หรือเอาเวลาไปนั่งคิดว่าเจ้านายไม่ค่อยสนใจ เจ้านายไม่ให้ความเป็นธรรม ตรงนี้อย่าเพิ่งไปคิดตรงนั้น เดี๋ยวคุณจะได้รับความเป็นธรรมในที่สุด แต่ต้องรอให้ดาวมันขยับย้ายก่อน เพราะว่าเจอดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เนี่ยไปออกแรงออกกำลังอะไรมาก ไปสู้อะไรก็เสียเวลาเปล่าเหนื่อยเปล่านะคะ อยู่เงียบๆทำงานของคุณไปเงียบๆก่อนในช่วงเวลานี้ค่ะ ศักยภาพในการทำงานดีอยู่แล้ว แม้จะมีดาวมรณะกับดาวมฤตยูมาอยู่ในภพการงาน การงานอาจจะมีความขรุขระบ้าง มีความอึดอัดในการทำงานบ้าง แต่ใครก็ตามที่ทำงานที่เกี่ยวกับมรณะ หรือทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง งานที่เกี่ยวกับมรณะก็คือพวกงานซ่อมแซมรักษางานในโรงพยาบาล งานประกันชีวิตประกันวินาศภัย งานที่เกี่ยวกับความเสียหายงานปราบปราม ทหารตำรวจ พวกนี้เนี่ยจะโดดเด่นดี หรือว่าถ้าได้เดินทางหรือทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ พวกนี้ก็จะดี Import Export ก็ได้ด้วยแต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องระมัดระวังในการทำงานเยอะ มีโอกาสจะทำงานผิดพลาดได้สูงนะคะ แต่ถ้าแมนว่าผิดพลาดจริงๆอ่ะคุณจะแก้ไขได้นะ เพราะว่าดาวการงานของคุณเป็นราชาโชค มีความสามารถอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะแก้ไขได้ทันหรือเปล่า เพราะช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งก็เยอะ มีคนที่คอยจ้องจะจับผิดคุณเยอะ ถ้าแม้ว่าคุณทำผิดพลาดนิดเดียวเนี่ย ไอ้แก้ไขยังไม่ยากหรอก แต่คนเอาไปพูดไปเมาส์ว่าคุณทำงานผิดทำงานพลาดให้คุณเสียเครดิต ตรงนี้มันมี เพราะฉะนั้นไม่ให้ผิดเลยจะดีกว่า ทำงานช่วงนี้ต้องละเอียดรอบคอบมากๆด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวการเงินอยู่ในราศีธนูเป็นภพเรือนอริ ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินไปกับเรื่องน่าเบื่อหน่าย มีเกณฑ์ที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง มีเกณฑ์ที่อาจจะเป็นหนี้ด้วยในช่วงเวลานี้ ดังนั้นเนี่ยใช้เงินช่วงนี้เนี่ยหมั่นทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้เสมอๆนะคะ ยังดีที่ดาวการเงินอยู่รวมกันกับดาวพระพุธ ดาวคู่นี้เนี่ยเขาเป็นดาวแห่งการคิดวิเคราะห์ดี ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณรู้จักที่จะทำบัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณคิดวิเคราะห์ได้ว่าตอนนี้ใช้เงินเยอะไปแล้วใช้เงินเกินไปแล้ว คุณก็จะควบคุม control การเงินของคุณได้ดีขึ้น เสร็จแล้วดาวการเงินจะย้ายเข้าไปเล็งตัวภพเรือนนี้ดีแต่ก็ดันไปเจอกับดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอยู่จนถึงประมาณวันที่ 25 มกราคมเลยดังนั้นการเงินยังถือว่ายังไม่ค่อยอู้ฟู่เท่าไหร่ตลอดทั้งเดือนนะคะอย่างไรก็ตามดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจะย้ายออกในช่วงปลายเดือนวันที่ 25 มกราคมจะทำให้คุณโล่งขึ้นช่วงเวลานี้แหละค่ะไม่มีอะไรมาบดบังเจ้านายและทำให้เจ้านายมองเห็นคุณค่าของคุณและเพราะว่าดาวเจ้านายน่ะดีอยู่แล้วอยู่ในภพเรือนที่โดดเด่นอยู่แล้วแต่ก็ต้องระวังเพราะดาวดวงนี้นอกจากจะเป็นดาวเจ้านายแล้วยังเป็นดาวอริด้วยดังนั้นถ้ามีอะไรมาบดบังเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดเจ้านายเข้าใจคุณผิดได้ง่ายๆแต่ไม่เป็นไรค่ะช่วงปลายเดือนเนี่ยเขาจะให้ความเป็นธรรมกับคุณและเขาจะฟังคุณมากขึ้นใครก็ตามที่เคยไปเป่าหูเขาว่าคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเขาจะตาสว่างขึ้นเจ้านายจะกลับมาอุปถัมภ์คนที่คอยคุ้มครองคุณจะกลับมาคุ้มครองคุณเอื้อเอ็นดูคุณเหมือนเดิมในช่วงสิ้นเดือนค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่10ไม้เท้านี่คือไพ่ของคนที่มีงานเต็มไม้เต็มมือแบกภาระหน้าที่รับผิดชอบเอาไว้เต็มไปหมดเลยแล้วก็ทำงานดีทำงานเก่งด้วยแต่ช่วงเวลานี้เนี่ยเจอทั้งไพ่8ดาบเจอทั้งไพ่5ถ้วยก็คือมันค่อนข้างจะอึดอัดทำอะไรแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่มีอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นหรือบางทีเนี่ยมีอำนาจก็มีได้ไม่เต็มที่ต้องติดอยู่กับระบบหรือว่าเจ้านายอาจจะอยู่ในจุดที่ยังไม่ค่อยสนับสนุนให้คุณทำในสิ่งที่คิดว่ามันน่าจะดีมันน่าจะทำให้ผลงานมันโดดเด่นเนี่ยเขาก็ไม่อนุมัติไม่อนุญาตให้ทำติดอยู่กับระบบไปหมดเลยแถมไพ่8ดาบเนี่ยยังเป็นไพ่ของการบางทีเป็นแพะรับบาปด้วยบางทีก็โดนหางเลขอย่างที่บอกไปจากดวงดาวนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าใจคุณผิดแล้วก็อาจจะโดนสอบสวนต้องระมัดระวังดีๆการใช้ชีวิตการดำเนินงานในช่วงเวลานี้ผิดพลาดไม่ได้เลยมีคนคอยจ้องจับผิดนะคะมีคนคอยใส่ร้ายคุณอยู่แล้วก็มีไพ่ของความผิดหวังนะคือในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณทำงานดีคุณทำงานเก่งอ่ะมันก็ไม่แปลกหรอกที่คุณก็หวังว่าคุณจะได้รับคำชมแต่กลายเป็นว่าเจ้านายหรือถ้าบางคนไม่มีเจ้านายแปลว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์คุณก็ต้องมีลูกค้าหรือผู้ว่าจ้างพวกเขาเหล่านี้เนี่ยช่วงเวลานี้จะหันหลังให้จะไม่ค่อยมองเห็นผลงานคุณเท่าไหร่ทั้งๆที่คุณทำงานดีจะมีอะไรมาบดบังที่ทำให้เขาหมางเมินคุณไปหน่อยดังนั้นต้องฮึดต้องสู้ต้องมีกำลังใจที่จะพยายามทำงานดีต่อไปในช่วงต้นๆอาจจะยังไม่มีใครชมลูกค้าเจ้านายผู้ว่าจ้างอาจจะตินู่นตินี่ตินั่นนะตรงนี้ก็รับฟังไปก่อนอย่าเพิ่งไปเถียงอะไรคุณมีศัตรูมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานหรือคู่แข่งทางการค้าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในองค์กรนะคะก็อาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่คอยไปเป่าหูเจ้านายมีเพื่อนร่วมงานที่เป็นศัตรูแฝงอยู่คิดไม่ดีกับคุณแต่เบื้องหน้าอาจจะแสดงออกว่าดีก็ได้เพราะว่าได้ไพ่7ดาบดังนั้นไว้ใจใครไม่ได้เลย7ดาบคือเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นดังนั้นต่อหน้าดีลับหลังนินทาก็มี
ช่วงเวลานี้เวลาพูดคุยอะไรกับใครในที่ทำงาน ให้พูดแต่สิ่งดีๆออกมา อย่าพูดแง่ลบออกมานะคะการที่เราพูดแต่สิ่งดีๆเนี่ยมันไม่มีใครเอาคำพูดของเราเนี่ยไปแปลผันไปเปลี่ยนเป็นสิ่งไม่ดีได้อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณพูดแง่ลบหรือบางทีคุณบอกโอ๊ยเหนื่อยเหลือเกินแค่บ่นแค่เนี้ยบางทีเขาก็เอาไปพูดเสียได้เอาไปบอกเจ้านายได้ว่าคุณท้อแล้วนะคุณเหนื่อยคุณบ่นว่าเหนื่อยนายให้งานเยอะไปหรือเปล่า อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นพูดแง่ลบไม่ได้เลยนะช่วงเวลานี้มีแต่พลังบวกเท่านั้นที่ออกจากปากคุณจะเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถรอดพ้นคนพวกนี้คนที่เขาคอยที่จะทิ่มแทงคุณแบบลับหลังได้ ส่วนลูกน้องช่วงนี้ไม่ได้ถือว่ามีปัญหาหนักแต่ก็ไม่ได้ขยันขันแข็งบางทีก็ผิดหวังกับลูกน้องเหมือนกันนึกว่าเขาจะขยันนึกว่าเขาจะทำงานแบบพุ่งทะยานแต่ว่าก็ไม่นะคะทำงานเรื่อยๆเอื่อยๆไปแต่ถ้าคุณสั่งถ้าคุณไปเข้มงวดนะลูกน้องก็ไม่ได้ว่าจะดื้อไม่ได้จะหัวแข็งกับคุณ ด้านการสร้างเงินสร้างรายได้ยังได้ดีอยู่ยังได้ไพ่เด็กถือเหรียญนั่นแปลว่ายังมีความมั่นคงแต่ว่ามันเป็นไพ่เด็กไพ่เล็กไปหน่อยช่วงเวลานี้เนี่ยการเงินยังไม่ได้อู้ฟู่เท่าไหร่ใครก็ตามที่ได้เงินประมาณไหนเป็นมนุษย์เงินเดือนก็ได้ประมาณนั้นไปส่วนเจ้าของกิจการช่วงเวลานี้ก็อยู่ในจุดที่อาจจะดีกว่าซบเซาหน่อยแต่ก็ยังไม่อยู่ในจุดที่เป็นที่น่าพออกพอใจเท่าไหร่นะคะก็อดทนก่อนนะยังไงช่วงนี้ถือว่ามันไม่ถึงขั้นลำบากตรากตรำหรอกมันก็ยังมีเงินใช้จ่ายแต่ไม่ได้อู้ฟู่ค่ะ มีรายจ่ายเยอะแยะจุกจิกจุกจิกเหมือนกันน่าเบื่อกับรายจ่ายเหมือนกันนะคะหมั่นทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้นะไพ่โชคลาภได้ไพ่สี่ดาบแปลว่าไม่ได้มีโชคลาภอะไรให้หวังเท่าไหร่ สุดท้ายไพ่จบเป็นไพ่ Justice โชคดีมากๆนะคะที่ดาวพระศุกร์เนี่ยออกและในช่วงปลายเดือนแล้วคุณก็ได้ไพ่ Justice เลยแปลว่าดวงเปิดและให้อะไรก็ตามที่คุณเคยถูกอึดอัดเคยถูกใส่ร้ายคุณจะรู้สึกดีขึ้นจะมีโอกาสให้คุณได้พูดได้ชี้แจงเจ้านายหรือผู้อุปถัมภ์หรือว่าลูกค้าหรือผู้ว่าจ้างจะรับฟังคุณมากขึ้นจะมองคุณในแง่ดีแล้วก็ใครก็ตามที่เคยเป็นศัตรูแฝงเคยทิ่มแทงคุณอยู่แบบลับๆเนี่ยเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปจะได้รับความยุติธรรมในที่สุดค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ